ที่สุด ซีรีส์เกาหลีในตำนานที่ชาวติ่งซีรีส์ต้องเคยดู ช่วงนี้เป็นช่วงของซีรีส์เกาหลีอีกครั้ง เพราะเดี๋ยวนี้เราสามารถติดตามซีรีส์ทุกสัญชาติได้ง่ายขึ้น เนื่องจากมีแอปพลิเคชันและช่องทางต่างๆ มากมาย ซึ่งซีรีส์เกาหลีก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ชาวติ่งซีรีส์ต้องติดตาม เพราะเนื้อหาที่เข้มข้นและไม่เหมือนใคร มีผลงานใหม่ๆ ถูกผลิตออกมาเพียบ แต่ก็อย่าลืมตามเก็บซีรีส์เกาหลีในตำนานเหล่านี้ด้วย เพราะถ้าไม่เคยดูจะถือว่าไม่ใช่ติ่งซีรีส์เกาหลีที่แท้ทรู เรื่องแรก แดจังกึม จอมนางแห่งวังหลวง ละครชุดออกอากาศทางช่องโทรทัศน์ MBC ของเกาหลีใต้ เมื่อพศ 2546 โดยนำมาเผยแพร่ออกอากาศในประเทศไทย เมื่อปีพศ 2548 ละครเรื่องนี้เน้นถึงชีวิตของซอจังกึม นำแสดงโดยลียองเอ เป็นเรื่องราวอ้างอิงจากเรื่องจริงของหมอหลวงคนแรกที่เป็นสตรีในราชวงศ์โซชอน แก่นเรื่องหลักก็คือความอดทนและการแสดงออกวัฒนธรรมเกาหลี รวมทั้งตำรับอาหาร การแพทย์ในราชสำนักเกาหลี แดจังกึมในละครนั้นยังได้รับยกย่องให้เป็นผู้ที่คิดค้นวิธีการผ่าตัดคนแรกของโลกอีกด้วย เรื่องที่ 2 Princess Hours เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชา กระแสไอดอลเริ่มเข้าสู่วงการซีรีส์เกาหลีเบาๆ เรื่องราวน่ารักน่ารักที่สร้างจากเว็บตูนถูกใจวัยรุ่นทำให้หนึ่งในสมาชิกของวง Baby Walk อย่างยุนอึนเฮขึ้นแทนเป็นนางเอกแถวหน้า เรื่องนี้ออกอากาศที่เกาหลีเมื่อปี 2549 และช่องเจ็ดสีก็ซื้อลิขสิทธิ์มาฉายในปีเดียวกัน เรียกได้ว่าเรื่องนี้ยังคงเต็มไปด้วยความประทับใจของคนดูจนถึงทุกวันนี้ เรื่องต่อมาทงอี จอมนางคู่บัลลังก์ซีรีส์ย้อนยุค เรื่องดีในยุคกษัตริย์ซุกจง ช่อง 3 นำมาออกอากาศเมื่อปี 2554 ยังคงได้รับกระแสตอบรับ และถูกพูดถึงไปทั่ว คงเป็นเพราะได้ผู้สร้างเดียวกับเรื่องแดจังกึม จอมนางแห่งวังหลวง สุดยอดซีรีส์เกาหลีตลอดกาลของเมืองไทย ผลงานเด็ดของอียองเอ เรื่องราวในวังหลวงสุดเข้มข้น เคยนำมาฉายตั้งแต่ปี 2548 ปัจจุบันก็ยังนำมาฉายซ้ำอยู่เรื่อยๆ Stairway to Heaven ฝากรักไว้ที่ปลายฟ้า ซีรีส์แนวน้ำเน่าน้ำเน่าที่ครองใจคนดูทั่วเอเชีย ผลงานแจ้งเกิดของผู้หญิงชื่อคิมแตฮี ประกบคู่ตัวพ่อตัวแม่ ควอนซังวูและชเวจีอู เคยนำมาออกอากาศเมื่อปี 2549 ผู้คนหลงไหลในความรันทดของเรื่องนี้มากๆ ยิ่งดูยิ่งน้ำตาคลอ สงสารทุกตัวละครไปหมด ยิ่งอินก็ยิ่งเจ็บหัวใจ เรื่องที่ 5 Full House สะดุดรักที่พักใจ คือซีรีส์เกาหลีที่เป็นผู้นำทุกสถาบันในการจุดประกายกระแสนิยมในเมืองไทย ซีรีส์เรื่องฮิตออกอากาศที่เกาหลีเมื่อปี 2547 ได้เรตติ้งเฉลี่ยสูงถึง 31.9%จากทางช่องเจ็ดสีนำมาฉายในปี 2548 ฮิตระเบิด เรน และซองเฮเคียว จึงกลายเป็นที่รู้จัก อีกทั้งมีการนำไปสร้างเวอร์ชั่นไทยด้วยนะ ทุกวันนี้ใครๆก็ยังคงจำเพลงหมี3ตัวที่นางเอกร้องได้อยู่เลย